ยุงไม่กัดบางคน แท้จริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญค่ะ
คุณเคยเป็นไหมครับ ที่แบบว่าไปนั่งอยู่กับเพื่อนดีๆ เนี่ย ยุงรุมกัดเพื่อนข้างๆ แต่เมินคุณไปเลย เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่โชคดีนะครับ เวลาเราไปนั่งในสวนหรือไปตั้งแคมป์อะไรแบบนี้ สังเกตไหมครับ บางคนนี่เหมือนเป็น บุฟเฟ่ต์เคลื่อนที่ให้ยุงเลย โดนรุมตลอด
ค่ะ
แต่บางคนก็นั่งชิลๆสบายๆ ยุงแทบไม่มองเลย ผมเองก็สงสัยนะ บางทีเพื่อนก็แซวว่าสงสัยเลือดหวานแน่ๆ มันจริงไหมครับ หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
อืม เรื่องเลือดหวานนี่ได้ยินบ่อยจริง ๆ นะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันชี้ไปทางอื่นที่ น่าสนใจกว่านั้นมากเลยค่ะ คือมีความเป็นไปได้สูงเลยนะคะว่า การที่ใครสักคนจะเป็นที่หมายปองของยุง หรือว่ายุงเมินไปเลยเนี่ย มันอาจจะถูกกำหนดมาตั้งแต่ในพันธุกรรมของเราเองเลย
โห พันธุกรรมเลยเหรอครับ หมายความว่ามันอยู่ในยีนเราเลยเหรอครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีการศึกษาที่ค่อนข้างชัดเจนในกลุ่มฝาแฝดนะคะ เขาพบว่าฝาแฝดแท้อะค่ะ ที่มียีนเหมือนกันมากๆ เกือบทั้งหมดเลย กลุ่มเนี้ยมักจะดึงดูดยุงในระดับที่คล้ายกันมากอย่างน่าแปลกใจเลยนะคะ
อ๋อครับครับ
แต่พอเป็นฝาแฝดเทียม หรือว่าพี่น้องทั่วไปที่ยีนต่างกันเนี่ย ระดับการดึงดูดยุงก็จะต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ผลแบบนี้มันก็เลยตอกย้ำว่ายีนมันมีบทบาทสำคัญจริง ๆ อาจจะเหมือนสร้างสนามพลังดึงดูดยุง หรืออาจจะเป็นเกราะป้องกันที่เรามองไม่เห็นก็ได้ค่ะ
โห ทึ่งเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่ายีนจะมีผลขนาดนี้ แล้ว ยีนพวกเนี้ยมันไปควบคุมหรือไปสร้างอะไรขึ้นมาเหรอครับ ที่ทำให้ยุงมันเลือกเป้าได้แม่นขนาดนั้น
คำตอบหลักๆ เลยนะคะ ก็คือกลิ่นตัวตามธรรมชาติของเรานี่แหละค่ะ
กลิ่นตัว
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่กลิ่นเหงื่อนะคะ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวมากๆ ที่ผิวหนังเราผลิตออกมาตลอดเวลา มันเป็นสารเคมีเล็ก ๆ ที่ระเหยได้นะคะ เขาเรียกว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย หรือ VOCs
VOC
ค่ะ เปรียบเหมือนลายเซ็นกลิ่นประจำตัวที่ตามองไม่เห็น แต่จมูกยุงนี้ไวกว่าเรดาร์อีกนะคะ ทีนี้ยีนของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะผลิตสาร VOC ชนิดไหน สัดส่วนเท่าไหร่ บางคนก็มียีนที่สร้างกลิ่นที่ยุงไม่ชอบเอาซะเลย ก็เลยรอดไป เหมือนมีกรอกธรรมชาติ
อ๋อครับ
แต่บางคนก็มียีนที่ผลิตกลิ่นที่ยุงโปรดปรานเป็นพิเศษ ก็เลยตกเป็นเป้าหลักไป
เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งกลิ่นพวกนี้ก็ซับซ้อนนะคะ ไม่ได้มาจากเหงื่อโดยตรงอย่างเดียว แต่มาจากพวกน้ำมันบนผิว แล้วก็ปฏิกิริยากับพวกจุลินทรีย์ดีๆ ที่อยู่บนผิวเราด้วยค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่เหงื่อ แต่มีเรื่องจุลินทรีย์บนผิวมาเกี่ยวด้วย เป็นกลไกที่ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เหมือนเป็นลายเซ็นกลิ่นเฉพาะตัวจริง ๆ แต่เอ๊ะ ยุงมันเก่งขนาดนี้ มันใช้แค่กลิ่นอย่างเดียวจริงๆเหรอครับ หรือว่ามันมีเซ็นเซอร์อย่างอื่นอีก
คำถามดีเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ยุงไม่ได้พึ่งแค่กลิ่นเฉพาะตัวจาก VOC เสียงเดียวนะคะ มันยังมีตัวรับกลิ่นที่ไวมากๆ ต่อสารอื่นๆด้วย ที่สำคัญเลยก็คือกรดแลคติกค่ะ ที่ออกมากับเหงื่อเรา
กรดแลคติก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเวลาเราออกกำลังกายหรืออากาศร้อนๆ เหงื่อออกเยอะๆ อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นที่ยุงชอบมาก
อ๋อครับ
และอีกอย่างที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ที่เราหายใจออกมาตลอดเวลานี่แหละค่ะ
CO2 จากลมหายใจเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ยุงสามารถตรวจจับ CO2 ได้จากระยะไกลเลยนะคะ มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตเลือดอุ่นอยู่แถวนี้ ดังนั้นคนที่ร่างกายกำลังเผาผลาญพลังงานสูงๆ เช่น คนตัวใหญ่ หรือคนที่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆ หรือแม้แต่คนท้องก็จะปล่อย CO2 กับกรดแลคติกออกมาเยอะกว่าปกติ
อ่าฮะ
ก็เลยทำให้กลายเป็นเป้าหมายที่โดดเด่นสำหรับยุงได้ง่ายขึ้นค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วยุงนี่เหมือนมีเครื่องตรวจจับรอบตัวเลยนะครับ สุดยอดจริง ๆ มีหน้าล่ะ บางทีออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆ นี่โดนรุมเลย สงสัยระบบเผาผลาญจะดีเกินไป <laughs> แล้วทีนี้ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับยีน กลิ่น VOCs CO2 กรดแลคติก พวกนี้เนี่ย มันจะนำเราไปสู่อะไรในอนาคตได้บ้างครับ นอกจากจะทำให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงโดนกัดบ่อย
นี่แหละค่ะ คือส่วนที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลย พอเราเข้าใจกลไกพวกนี้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งเรื่องยีน เรื่องกลิ่นเฉพาะตัวเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็กำลังมองหาวิธีพัฒนาเรียกว่าเทคโนโลยีกันยุงแห่งอนาคตกันอยู่ค่ะ
เทคโนโลยีกันยุงเลย
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อาจจะมีสเปรย์หรือโลชั่นแบบชีวภาพ ที่ไม่ใช่แค่ไล่ยุงแบบเดิมๆ แต่อาจจะใช้โปรตีนหรือสารสกัดจากกลิ่นธรรมชาติของคนที่ไม่ค่อยโดนยุงกัด มาช่วยสร้างเกราะป้องกันให้เรา
โอ้โห ล้ำมากครับ
หรือถ้ามองไปไกลมากๆในอนาคตนะคะ ก็อาจจะไปถึงขั้นคิดค้นวิธีปรับจูนการทำงานของยีนเราเองเลย เพื่อให้ร่างกายสร้างการป้องกันยุงจากภายใน อันนี้อาจจะยังไกลนะคะ แต่ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเนี่ยนะครับ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ เป้าหมายหลักก็คือ อยากได้ยากันยุงที่ปลอดภัยกว่าเดิม มีประสิทธิภาพสูง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ปกป้องใครบางคนจากยุงอาจจะไม่ใช่แค่โชค หรือเรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือรหัสพันธุกรรมที่ธรรมชาติมอบให้ เป็นเหมือนเกราะป้องกันส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ใน DNA ของเรานั่นเองค่ะ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราเข้าใจรหัสกันยุงในตัวเราดีพอเนี่ย อนาคตการป้องกันยุงอาจจะไม่ใช่แค่การทายา หรือจุดยากันยุงแบบเดิมๆ แต่อาจจะเป็นอะไรที่เฉพาะบุคคลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านี้มากๆก็ได้นะครับ
แล้วประสบการณ์ของแต่ละท่านล่ะครับ เป็นสายไหน สายเลือดหวานที่ยุงรุมรัก หรือสายที่ยุงเมินตลอด หรือถ้าใครมีวิธีไล่ยุงเด็ดๆ ที่ไม่ใช่แค่พึ่งยาเคมี ลองมาแชร์ไอเดียกันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ
ไม่ใช่เวทมนต์แต่ทำให้สัตว์กลายเป็นหินได้ค่ะ
คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องเล่าแปลกๆไหมคะ เกี่ยวกับทะเลสาบแห่งหนึ่งที่แบบใครเข้าไปใกล้หรือสัตว์ตัวไหนตกลงไปเนี่ย ร่างจะแข็งกลายเป็นหินเหมือนในหนังในนิยายเลยค่ะ
อ่า ใช่ครับ เรื่องนี้ฟังดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ ฟังดูแบบโหต้องคำสาปแน่ๆ แต่เรื่องนี้มันมีอยู่จริงนะคะ สถานที่ที่ธรรมชาติสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้จริง
ครับ ทะเลสาบที่ว่าเนี่ยคือทะเลสาบนาตรอนครับ อยู่ในประเทศแทนซาเนียที่แอฟริกา
ๆ แทนซาเนียแอฟริกา อืม
ครับ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มตื้นๆนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนใครเลยคือ 1. บางทีน้ำเป็นสีแดงจัดเหมือนเลือดเลย
หุยสีแดงเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ร้อนมาก อุณหภูมิอาจสูงถึง 60 องศาเซลเซียสได้เลย
60 องศา ร้อนขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แต่ที่เด็ดสุดๆ แล้วก็อันตรายสุดๆ คือความเป็นด่างที่สูงปรี๊ดเลย ค่า pH เนี่ยประมาณ 10.5 ได้
โห 10.5 นี่มันด่างขนาดไหนคะเนี่ย
ก็ด่างรุนแรงมากครับ เกือบจะเท่าแอมโมเนียที่เราใช้กันเลย
โห แรงขนาดนั้น แค่โดนก็คงแย่แล้วสิคะ แล้วยังบอกว่ามีสารเคมีแปลกๆอีก
ครับ ในน้ำเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าโซเดียมคาร์บอเนตหรือโซดาแอชเข้มข้นมาก แล้วก็มีแร่ธาตุอื่นๆ จากเถ้าภูเขาไฟปนอยู่ด้วย
ฟังดูน่ากลัวจัง แล้วสัตว์ที่โชคร้ายตกลงไปล่ะคะ สภาพมันจะเป็นยังไง คงไม่ใช่ภาพสวยงามแน่
สภาพมัน ทั้งน่าตกใจแล้วก็น่าทึ่งไปพร้อมกันครับ คือพอสัตว์พวกนก พวกค้างคาวตกลงไปเนี่ย ก็จะตายเร็วมากเลยครับ เพราะทั้งพิษ ทั้งความร้อน แล้วก็ความเป็นด่างจัดๆที่ร่างกายมันทนไม่ไหว
ๆ แค่ตายก็แย่แล้วนะคะ
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ พอตายแล้วเนี่ยแร่ธาตุในน้ำโดยเฉพาะเจ้าโซเดียมคาร์บอเนตกับพวกเกลือต่างๆเนี่ย มันจะเริ่มเคลือบซึมเข้าไปในร่าง เกิดกระบวนการที่เรียกว่า calcification หรือการสะสมแคลเซียมคล้ายๆเวลาเราฉาบปูนนะครับ
เหมือนเอาร่างไปชุบปูนเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ ร่างกายมันจะค่อยๆ แข็งตัว กลายเป็นเหมือนหินไปเลย
โห กลายเป็นรูปปั้นธรรมชาติเลย แต่เป็นรูปปั้นที่ดู น่าขนลุกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ที่น่าแปลกคือสภาพแวดล้อมโหดๆแบบนี้เนี่ย มันกลับช่วยรักษาสภาพศพเอาไว้
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าพวกแบคทีเรียส่วนใหญ่ที่ปกติจะมาย่อยสลายซากนะครับ มันโตในน้ำที่ทั้งเค็มจัด ด่างจัดแล้วก็ร้อนขนาดนี้ไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเลยคงสภาพเดิมไว้ได้นาน
ครับ มีช่างภาพสัตว์ป่าคนหนึ่ง ชื่อนิกแบรนด์เขาถ่ายภาพที่ดังมากๆเลยนะ เป็นภาพซากสัตว์ที่แข็งเป็นหินพวกนี้แหละครับ
อ๋อ เคยเห็นภาพอยู่ค่ะ พวกนก ฟลามิงโก หรือค้างคาว ที่อยู่ในท่าทางแปลกๆ เหมือนกำลังจะตายเลย
ใช่ใช่ครับ ภาพพวกนั้นแหละ มันทรงพลังมากทำให้คนแบบเห็นภาพความน่ากลัวของทะเลสาบนี้ชัดเลย แล้วก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่
นั่นสิคะ ตกลงมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ไม่ใช่คำสาปใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่าไม่ใช่คำสาปครับ เป็นเรื่องของเคมีล้วนๆเลย ที่มาของแร่ธาตุกับความเป็นด่างสุดขั้วพวกนี้เนี่ย มันมาจากภูเขาไฟใกล้ๆกันครับ ชื่อโอโดนิโยหรือไง
ภูเขาไฟ
ครับ ภูเขาไฟลูกนี้ยังคุกรุ่นอยู่นะครับ แล้วก็พิเศษตรงที่ลาวาของมันเนี่ยมีโซเดียมคาร์บอเนตสูงมาก ไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อ
พอเถ้าถ่านแร่ธาตุจากภูเขาไฟมันถูกชะล้างลงมาสะสมในทะเลสาบเป็นเวลานานๆ น้ำมันก็เลยมีคุณสมบัติแบบนี้แหละครับ อันตรายอย่างที่เห็น
มาจากภูเขาไฟนี่เอง มิน่าล่ะ แร่ธาตุถึงเข้มข้นขนาดนี้ แล้วภาพสัตว์ที่กลายเป็นหินพวกนั้น ก็เลยทำให้ได้ฉายา ทะเลสาบมรณะสินะคะ
ถูกต้องครับ ได้ฉายานี้ไปเลย แต่ว่านะ ถึงมันจะดูเป็นที่แห่งความตายสำหรับสัตว์ส่วนใหญ่ ในความน่ากลัวเนี่ย มันมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่เหมือนกันนะ
ยังไงคะ มีอะไรดีๆ ในที่อันตรายแบบนั้นด้วยหรอ
มีสิครับ เพราะทะเลสาบนาตรอนที่อันตรายสุดๆแห่งนี้ กลับกลายเป็นบ้าน แล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของนกฟลามิงโกเล็กในแอฟริกาเลยนะ
ฮะ จริงเหรอคะ นกฟลามิงโก้เนี่ยนะ ไปอยู่ในที่แบบนั้น
ใช่ครับ พวกมันมาอยู่รวมกันเป็นล้านๆตัวเลย
โห ไม่น่าเชื่อ ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงเลือกที่อันตรายแบบนั้น หรือว่าพวกมันทนสารเคมีได้
ไม่เชิงว่าทนทานโดยตรงนะครับ แต่ไอความเป็นพิษ ความเป็นด่างสูงของน้ำนี่แหละ ที่มันกลายเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดี
กรอบป้องกัน
ใช่ครับ ป้องกันพวกมันจากสัตว์นักล่าตามธรรมชาติส่วนใหญ่ไงครับ เพราะนักล่าพวกนั้นมันทนสภาพแวดล้อมโหดๆแบบนี้ไม่ได้ พวกเกาะกลางทะเลสาบอะไรพวกเนี้ยเลยกลายเป็นเหมือนสถานอนุบาลชั้นดี ปลอดภัยสุดๆสำหรับลูกนกฟลามิงโก
โอ้โห เป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากๆเลยนะคะเนี่ย
น่าทึ่งมากครับ เป็นการปรับตัวเพื่ออยู่รอดที่แบบสุดยอดจริง
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ การที่สิ่งมีชีวิตหาวิธีใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย มันทำให้ทะเลสาบนาทรอนยิ่งดู ลึกลับ ซับซ้อนแล้วก็น่าเกรงขามขึ้นไปอีกนะคะ แสดงให้เห็นพลังของธรรมชาติจริง
ใช่ครับ ทะเลสาบนาทรอนนี่เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยของความสุดขั้วในธรรมชาติ เป็นที่ที่แบบเส้นแบ่งระหว่างความตายกับการอยู่รอดมันบางมากๆ แล้วก็ยังเป็นปริศนาที่ท้าทายให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาต่อไปเรื่อยๆครับ
ๆ เรื่องราวของทะเลสาบนาตรอนวันนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่า โลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องน่าทึ่ง ที่บางทีก็พิศวง บางทีก็แอบน่ากลัวเหมือนกัน
จริงครับ แล้วปรากฏการณ์แบบเนี้ยมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะว่าไอ้ความสุดขั้วของธรรมชาติแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกทึ่งในความยิ่งใหญ่ หรือรู้สึกกลัวพลังทำลายล้างของมันมากกว่ากัน
อืม น่าคิดตามมากเลยค่ะ ธรรมชาติยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกเยอะจริง ๆ นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับเรื่องน่าทึ่งนี้
ยินดีครับผม
3 สิ่งมีชีวิตอายุยืนมากที่สุดเป็นหมื่นปีเลยค่ะ
คุณผู้ฟังเคยลองคิดเล่น ๆ ไหมคะว่าแบบสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดในโลกเนี่ย ที่เราพอจะนึกออกกัน มันจะอายุสักเท่าไหร่กัน
อืม น่าคิดนะครับ
วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มจากบนบกกันก่อนเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ
มีเต่ายักษ์ตัวหนึ่งหาชื่อโจนาธาน อยู่ที่เกาะเซนต์เฮเลนา อายุอานามนี่ปาเข้าไปเกือบ 200 ปีแล้วนะคะ
ครับ ประมาณ 192-193 ปี
โห
ลองนึกภาพตามนะครับ คือเกิดก่อนยุคที่เราจะมีหลอดไฟใช้กันซะอีก
โอ้โห นานมาก
หรือว่าผ่านสงครามโลกมาแล้วตั้งสองครั้ง
สุดยอดเลยค่ะ
ถึงตอนนี้ตาเขาจะบอดไปแล้ว การดมกลิ่นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าเดิม แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ได้นะครับ เพราะว่าได้รับการดูแลอย่างดีมากๆ
ค่ะ
ถือเป็นสถิติโลกเลยนะของสัตว์บกที่อายุยืนที่สุดที่แบบยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้
เกือบ2 ศตวรรษ แค่คิดก็เหลือเชื่อแล้วนะคะ แต่นั่นคือแค่บนบก แล้วถ้าเรามองลงไปในทะเลล่ะคะ จะมีอะไรที่อายุยืนกว่าเจ้าโจนาธานนี่อีกไหม
มีแน่นอนครับ แล้วก็ยืนยาวกว่ามาก ๆ ด้วย
จริงเหรอคะ
ครับ นั่นก็คือหอยกาบชนิดหนึ่ง ชื่อเล่นเขาเรียกว่าหมิง
หอยเหรอคะ หอยเนี่ยนะ
ใช่ครับ หอยกาบทะเลน้ำเค็ม นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณอายุจากวงปีบนเปลือกหอยอะนะครับ
อ๋อ เหมือนวงปีต้นไม้เหรอคะ
คล้ายๆกันเลยครับแบบนั้นเลย เขาพบว่ามันมีอายุถึง 507 ปี
ฮะ 507 ปี นี่มันย้อนไปไกลถึงยุคที่แบบเลโอนาร์โด ดาวินชียังมีชีวิตอยู่เลยสิคะ หรือว่าตรงกับสมัยราชวงศ์หมิงของจีนเลยนะนั่น
ใช่เลยครับ ตรงกับยุคสมัยนั้นเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่ดูเปลือกหอยจะบอกอะไรได้ขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าหมิงเนี่ยกลายเป็นสัตว์แบบเดี่ยวๆนะครับ ที่ไม่ใช่กลุ่มก้อนหรือโคโลนี ที่อายุยืนที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาเลย
โห 500 กว่าปีนี่ก็นานมาก นานจนจินตนาการตามไม่ค่อยออกแล้วค่ะ แต่ถ้าหลักร้อยปียังทึ่งกันขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นหลักพันปีล่ะคะ จะมีไหม มันจะน่าทึ่งไปถึงขนาดไหนกันคะเนี่ย
ถ้าพูดถึงหลักพันปีนี่ต้องยกให้ผู้พืชเลยครับ
พืชเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะต้นไม้อย่างเช่นต้นสนบริสตอลโคนชื่อเมทูเซล่าที่แคลิฟอร์เนีย
อ๋อ เคยได้ยินชื่อค่ะ
ครับ ต้นนี้อายุยืนถึง 4,855 ปี
4,800 กว่าปี โอ้โห นั่นมันเก่าแก่ยิ่งกว่าตอนที่ชาวอียิปต์โบราณเขากำลังสร้างพีระมิดบางแห่งซะอีกละคะ
ใช่ครับ เก่าแก่ขนาดนั้นเลย แต่ว่ามันยังมีที่สุดยอดกว่านั้นอีกนะครับ
มีอีกเหรอคะ
ครับ ถ้าเรามองในแง่ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นแบบกลุ่มก้อนหรือโคโลนีที่มันเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือแพนโดครับ เป็นป่าต้นแอสเพนอยู่ในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา
แพนโด ป่าที่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียว อันนี้หมายความว่ายังไงคะ ฟังดูแปลก
คืออย่างนี้ครับ ต้นไม้ที่เราเห็นเป็นป่าใหญ่ๆน่ะกว่า 47,000 ต้น
ๆ ค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ย ทั้งหมดมันงอกมาจากระบบรากเดียวกันที่อยู่ใต้ดิน
อ๋อ
ใช่ครับ มันเชื่อมถึงกันหมด เหมือนเป็นร่างเดียวกันขนาดยักษ์เลย
เหมือนต้นไม้ต้นเดียว แต่แตกหน่อไปเรื่อยๆเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาประเมินว่า ระบบรากอันใหญ่มหึมาเนี่ย อาจจะมีอายุยืนยาวถึง 80,000 ปี
80,000 ปี นี่มันเกินกว่าจะจินตนาการไปแล้วจริง ๆ นะคะ อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลัง ความอายุยืนแบบสุดขั้วขนาดนี้กันแน่คะเนี่ย
อืม จากที่เขาศึกษากันมานะครับ มันมีปัจจัยร่วมกันอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกที่มักจะพบก็คือ เรื่องอัตราการเผาผลาญที่ต่ำครับ
การเผาผลาญต่ำ
คือใช้พลังงานน้อย เซลล์ก็ทำงานช้าลง การสึกหรอก็น้อยลงตามไปด้วย
อ๋อ เหมือนเต่าโจนาธานที่เขาเคลื่อนไหวช้าๆ ใช้ชีวิตนิ่งๆ อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อันนั้นก็เกี่ยวข้องกัน เหมือนเครื่องยนต์ที่เดินช้าๆ ก็ใช้งานได้นานกว่า อะไรทำนองนั้น
ค่ะ ค่ะ พอเห็นภาพค่ะ
ครับผม แล้วก็อีกปัจจัยสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของ DNA
DNA
ครับ ที่อาจจะมีความทนทานต่อความเสื่อมตามวัยได้ดีกว่าปกติ คือมีกลไกซ่อมแซมตัวเองที่เก่งมากๆ ทำให้เซลล์มันแก่ช้าลง หรืออย่างในกรณีของแพนเนี่ย ความสามารถในการแตกหน่อใหม่จากรากเดิม ทดแทนต้นเก่าที่ตายไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นเหมือนกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้มันอยู่รอดมาได้นานขนาดนี้เลยครับ
เป็นกลไกทางธรรมชาติที่แบบน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ทั้งในระดับเซลล์แล้วก็ระดับการใช้ชีวิตของมันเลย แต่ว่าในฐานะมนุษย์เราที่แบบไม่ได้มี DNA แบบนั้น หรืออายุยืนเป็นหมื่นๆปีเนี่ย พอจะมีแง่คิดอะไรจากเรื่องพวกนี้ที่เราพอจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ แม้ว่าเราจะอายุไม่ได้ยืนยาวเหมือนเต่าหลายร้อยปี หรือต้นไม้เป็นพันเป็นหมื่นปีเนาะ
ค่ะ
แต่บทเรียนที่เราได้จากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็คือว่า การใช้ชีวิตที่สงบมากขึ้นหน่อย ไม่ต้องเร่งรีบหรือว่าเคร่งเครียดจนเกินไป มันก็อาจจะช่วยลดภาระให้กับร่างกายเราได้
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วก็การดูแลเรื่องอัตราการเผาผลาญของเราให้มันสมดุล ผ่านเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกายที่พอเหมาะพอดี
ค่ะ
และที่สำคัญคือการดูแลรักษาสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อให้ระบบต่างๆ ของร่างกายมันทำงานได้ดี ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ สิ่งเหล่านี้ผมว่าเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ของการมีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็มีคุณภาพด้วย
ฟังดูเหมือนเป็นการย้ำเตือนให้เรากลับมาใส่ใจเรื่องพื้นฐานง่ายๆ รอบตัวเลยนะคะ ทั้งเรื่องกิน เรื่องนอน การพักผ่อนลดความเครียด ซึ่งจริงๆ มันก็ส่งผลต่อสุขภาพกายสุขภาพใจเราโดยตรงเลยเนาะ พอได้ฟังเรื่องราวสุดขั้วแบบนี้แล้ว ยิ่งรู้สึกว่าโลกเรานี่ยังมีอะไรให้น่าทึ่งอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ธรรมชาติเนี่ยเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่รอให้เราไปเรียนรู้จริง ๆ ครับ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ฟังเรื่องเราวันนี้แล้ว ทึ่งกับความยืนยาวของสิ่งมีชีวิตชนิดไหนมากที่สุด ระหว่างเต่าโจนาธาน หอยหมิง ต้นเมทูเซลล่า หรือว่าป่าแพนดอร์ หรือถ้าใครมีเรื่องราวสิ่งมีชีวิตอายุยืนอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับผมแลกเปลี่ยนกันได้เลย
ปริศนาการนอนหลับสัตว์โลกสุดพิสดาร
ลองนึกภาพตามนะครับ มีสัตว์ที่นอนแค่ไม่กี่วินาทีต่อครั้ง บางตัวก็หลับได้แค่ครึ่งสมอง หรือบางชนิดเนี่ยแทบจะไม่หลับเลย มันเหลือเชื่อมากๆนะครับ
ใช่เลยค่ะ ที่เราเห็นสัตว์หลับเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือสุดยอดกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดเลยค่ะ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกมันอยู่รอดได้ในโลกที่มันท้าทายมากๆ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นคำถามแรกเลยครับ การนอนที่ดูเหมือนแค่หยุดนิ่งเฉยๆเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ หรือจริงๆ แล้วมันคือหัวใจหลักของการดำรงชีวิตเลย
สำคัญมาก ๆ ค่ะ คือการนอนเนี่ยช่วยฟื้นฟูทั้งสมองแล้วก็ร่างกาย เหมือนเป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการใช้งานทั้งวันนะคะ แล้วก็ยังช่วยจัดระเบียบความทรงจำที่เรียนรู้มาใหม่ ๆ ด้วย
ครับ
แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกอย่างคือการล้างสารพิษที่สะสมในสมองระหว่างที่เราตื่น โดยเฉพาะในสัตว์เลือดอุ่นอย่างพวกเราเนี่ยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องที่ว่าการนอนมีหลายช่วงอย่างที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ REM กับ Non-REM เนี่ย มันต่างกันยังไงเหรอครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับทำไมสัตว์บางชนิดอย่างโลมา ถึงแทบไม่เคยฝันเหมือนเราๆเลย
ค่ะ การนอนหลักๆ ก็จะมี 2 ช่วงค่ะ คือนอนเรม อันนี้จะเป็นช่วงหลับลึก ร่างกายได้พักผ่อนซ่อมแซมตัวเองจริงๆ
ครับ
ส่วนเรมคือช่วงหลับฝัน ตอนนี้สมองยังทำงานค่อนข้างเยอะ เชื่อมโยงกับการประมวลผลความจำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ สัตว์ทะเลอย่างโลมาหรือวาฬบางชนิดเนี่ยแทบจะไม่มีช่วง REM เลย หรือมีน้อยมาก ๆ ค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่แบบไม่ธรรมดาเลย ตามสภาพแวดล้อมแล้วก็วิถีชีวิตของมันจริง
พอพูดถึงโลมา ก็นึกถึงเรื่องที่มันนอนหลับแค่ครึ่งสมองได้ อันนี้สุดยอดมาก แล้วก็ยังมีนกบางชนิดอีกที่หลับได้ตอนกำลังบินอยู่กลางอากาศ มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย
เป็นไปได้จริง ๆ ค่ะ เขาเรียกว่า unihemispheric sleep หรือการหลับครึ่งซีกสมอง คือสมองซีกหนึ่งจะพักผ่อนไป แต่อีกซีกหนึ่งยังตื่นตัวทำงานอยู่
โห
ให้โลมายังสามารถว่ายน้ำขึ้นมาหายใจได้ตลอดเวลาไงคะ หรืออย่างนกนางแอ่นทะเลก็สามารถบินข้ามทวีปได้เป็นวัน ๆ เลยนะ
บินไปหลับไป
ใช่ค่ะ ก็อาศัยการสลับกันหลับของสมองสองซีกเนี่ยแหละค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นพลังพิเศษเลยนะครับ แต่ถ้ามองไปที่สัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก อย่างช้างล่ะครับทำไมกลับมีข้อมูลว่านอนน้อยมากๆเลย แค่วันละ 2-3 ชั่วโมงเอง
อ๋อ ช้างแอฟริกันส่วนใหญ่จะยืนหลับค่ะ เหตุผลก็เพราะว่า 1 คือขนาดตัวที่ใหญ่มากใช่ไหมคะทำให้ต้องใช้เวลาหากินเยอะมากๆในแต่ละวัน
ครับครับ
แล้วก็บวกกับสัญชาตญาณที่ต้องคอยระวังภัยรอบตัวอยู่เสมอด้วย การจะหลับลึกนานๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วก็เสี่ยงเกินไปสำหรับพวกมันค่ะ
โห ใช้ชีวิตไม่ง่ายเลยนะครับนั่น แล้วมีรูปแบบการนอนที่แปลกไปกว่านี้อีกไหมครับ แบบที่มันว้าวกว่านี้อีก
มีค่ะ ลองนึกภาพเพนกวินจักรพรรดิที่อยู่ขั้วโลกใต้นะคะ พวกมันนอนครั้งละแค่ 4 ถึง 10 วินาทีเท่านั้นเอง
ฮะ จริงเหรอครับ แค่ 4-10 วินาทีเนี่ยนะครับ แล้วมันจะพอเหรอครับ
ฟังดูไม่น่าพอเลยใช่ไหมคะ พวกมันนอนสั้นๆ แบบนี้เป็นพันๆ ครั้งต่อวันเลยนะคะ
เป็นพันครั้ง
ค่ะ รวมๆเวลากันแล้วก็เท่ากับได้นอนราวๆ 11 ชั่วโมงเลยทีเดียว บางครั้งก็ยังหลับตาแค่ข้างเดียวด้วยนะคะ เพื่อคอยสอดส่องภัยรอบตัว เป็นการปรับตัวที่สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
โห หลับทีละนิดแต่รวมกันเยอะนี่เอง ไม่น่าเชื่อเลยครับ แล้วพวกที่จำศีลนานเป็นเดือนๆล่ะครับ อย่างหมีกระรอกหรือค้างคาว การจำศีลเนี่ยมันคือการนอนหลับหรือว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ
การจำศีลหรือ hibernation เนี่ยมันต่างจากการนอนปกตินะคะ มันไม่ใช่แค่การหลับ แต่เรียกว่าเป็นการชะลอชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชะลอชีวิต
ใช่ค่ะ คือร่างกายจะลดอุณหภูมิลงมากๆ หัวใจเต้นช้าลง การเผาผลาญก็ลดลงแบบฮวบฮาบเลย เพื่อใช้พลังงานให้น้อยที่สุด รอให้ผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวที่อาหารมันขาดแคลนไปได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกดปุ่มพอสให้ชีวิตเพื่อเราเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ สุดยอดเลย แล้ว พวกสัตว์เลือดเย็นล่ะครับ อย่างงูกบจิ้งจกอะไรพวกนี้ ได้ยินว่าบางชนิดนี่แทบไม่หลับเลย จริงไหมครับ
ก็อาจจะใช่ค่ะ คือสัตว์เลือดเย็นบางชนิดด้วยระบบประสาทที่อาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าสัตว์เลือดอุ่น แล้วก็ต้องไม่ต้องคอยควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ
ความต้องการการนอนหลับหรือรูปแบบการนอนอาจจะไม่ชัดเจน หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องมีช่วงเรมเหมือนเราก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นการพักผ่อนในรูปแบบอื่นมากกว่า
อืม อืม น่าคิดนะครับ เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้ว พวกแมลงตัวเล็กๆ ที่ระบบประสาทดูจะง่ายที่สุดเลย พวกมันพักผ่อนกันยังไงครับ ไม่น่าจะเรียกว่าหลับได้เต็มปากใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แมลงส่วนใหญ่ไม่มีการหลับแบบที่เราเข้าใจกัน แต่จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าทอปอนะคะ
แต่
หรือภาวะนิ่งเฉย คล้ายๆการจำศีลแต่เป็นช่วงสั้นๆ การทำงานของร่างกายลงเพื่อประหยัดพลังงานแล้วก็หลบภัยไปในตัว อย่างที่เราเห็นผีเสื้อกลางคืนเกาะนิ่งๆ ตอนกลางวันอะไรทำนองนั้นละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ฟังมาทั้งหมดนี่ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า การนอนของสัตว์ในโลกเรานี่มันโอ้โหหลากหลาย แล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดาธรรมดา
ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือศิลปะแห่งการเอาชีวิตรอดที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่าง น่าอัศจรรย์มาก
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะนอนครึ่งสมองนอนทีละไม่กี่วินาที หรือเข้าสู่ภาวะชะลอชีวิตนานเป็นเดือน ทุกรูปแบบล้วนเป็นผลลัพธ์ของวิวัฒนาการจริง ๆ ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดสามารถดำรงอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป
ๆ มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วการนอนของมนุษย์อย่างเราๆล่ะครับ จะมีความลับหรือว่ามีกลไกอะไรที่มันน่าทึ่งซ่อนอยู่เหมือนสัตว์เหล่านี้บ้างไหมนะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะ เคยสังเกตเห็นพฤติกรรมการนอนของสัตว์ชนิดไหนที่คิดว่ามันแปลกมากๆ ประหลาดหรือว่าน่าทึ่งที่สุดบ้างไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ